สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวปืนดำ คนเสี่ยงดวง channel มื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมากิน ตำเมียงครับเมียงลำข่า แกมกับบักเดื่อครับ บักเดื่อ แล้วก็ กล้วยตานีครับ มีบักทั่วน้ำแล้วก็ ใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศครับ กินตำเมียงลำข่าครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน กับปลาแดกตอนครับ ปลาแดกตอนพอดีเลยครับ ปลาแดกตอนหน่อยๆปลาลูกปลาคอหน่อยครับ โอ้เป็นตาเผ็ดขนาดหอมห่วยๆครับพี่น้อง ตำเมียงลำข่าโอ้ยเป็นตาเผ็ดขนาดเลย แล้วก็มีบักแปบครับบักแปบน้อย ครับผักแก้มครับกับแก้ม กระถินน้ำครับผม มาครับมาแซ่บๆน้ำบาวปูนดำนะครับเด้อ ก่อนอื่นก็ ฝาก พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเด้อเหมือนตอนช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วครับ ก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ผู้ติดตามและผู้ไลค์ผู้แชร์รักษาสุขภาพนำนะครับเด้อ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับ นอนกลางคืนก็ห่มผ้าหนาๆครับผมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับเด้อ ก็ ขอบคุณทุก แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ที่กดติดตามที่ให้เกียรติรับชม คลิปของบ่าวปืนดำครับ แล้วก็คนที่ยังบ่ได้กดติดตามแล้วก็ คนที่บ่ได้กดไลค์กดแชร์ที่รับชมอยู่ ก็เป็นเกียรติหลายๆครับ ของบ่าวปืนดำครับโอ้ลมแห้งขนาดพี่น้อง ลมแห้งๆ บรรยากาศอยู่ ป่าข้าง ทุ่งนาครับมื้อนี้ บ่แม่น ซี จี ครับของแท้ครับ <laughs> เครือใหม่ <laughs> ข้างปลายเลยครับพี่น้อง <laughs> ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ บ่าวปืนดำคนเสี่ยงดวง channel ครับ มาครับบ่เบาหลายใหญ่ห่างครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวปืนดำนะครับเด้อ ตำเมี่ยงลำข่าครับกินกับแกล้มบักเดื่อครับ กับกล้วยตานีครับ มาครับ แซ่บๆครับโอ้หอมขนาดพี่น้อง อืม อืม เผ็ดฝาดๆครับ อืมครับครับ กำใบสะพู ใบผักอีเลิศ กับบักเดื่อ เดื่อบ้านเรา ขออนุญาตกัดครับ ห่อปลาแดกตอน กินเมี่ยงลำข่า ตำเมี่ยงลำข่าครับ ใส่ตอนปลาแดกนำ อื้อ โอ้ครับ อืม อยากก่อน โอ้หอมเลยครับพี่น้อง เผ็ดขนาด อืมใส่มือดีกว่าขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเนาะ กินแบบบ้านๆครับ ปลาแดกตอนหน่อย นี่ครับ อื้อคักอีหลี อืม เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ข้างป่า ป่าบ่ใหญ่นะป่าเอาเหาะ <coughs> อืม มักสะแมงเขาละบัดนี้ กลัวปีว่าเลยอ่ะ อืม โอ้ปลาแดกตอน ให้เดียวกันครับอันบ่าวปูนดำกินบักขามบางคลิปก่อนครับปลาแดกตอนปลาคอหน่อยปลาเข็งหน่อยครับ อืม ว้าวขนาด โอ้ <laughs> อืมขนาดพี่น้องแซ่บขนาด ลำข่า น้ำเกลือ เนาะเข้ากันเนาะ ลมหนาวๆครับ เป็นโตลมหนาว ตำเมี่ยงลำข่า พี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วหรอครับ <laughs> บ่าวผู้ดำแล้วเหรอครับต้องขึ้นเล่าเรียบร้อยแล้ว ปีหน้าจังว่ากันใหม่ เฮ็ดงานปีนี้ สีปลาแดกตอน ปลาแดกปลาดุกปลาคอหน่อย หอยปลาแดกปลาขาว ปลาขาวปลาดอกงิ้วกัน อืม คักขนาด ปลาแดกตอน อืม ครับ ตำเมี่ยงตำเมี่ยง จวดเป็นจวดพี่น้อง พันไปกันบ่นี่ อืม อืม แดกตอน อือ สีกวากกวากละ โอ้คักขนาดพี่น้อง แซ่บ จวดเป็นจวด อือหือ โอ้เข้ากันกับบักเดื่อครับ ตำเมี่ยงนะ อืม ฉีกปลาแดกก่อน อืม ปลาแดกตอน นะครับ สุดยอด ชอบ มาครับเรา น้ำบอปืนดำ <coughs> มักกับแม่งครับมัน อื้อหือ กินผักหลายๆก่อน <laughs> เพื่อนๆ <coughs> กินผักหลายมันดีต่อท้องเรา สดเอาเบิ่ง จังสะใจ แซ่บนะครับ ตำเมี่ยงลำข่าแบบบ้านๆเฮา <laughs> แก้มกับบักเดื่อ ก็บักกล้วยตานีเบิดล่ะตั้งแต่บักเดื่อ สุดยอดครับพี่น้องปลาแดกตอนนำ โอ้สีกปลาแดกตอนขนาดมื้อนี้บ้าปืนดำ โต้ลมหนาวขนาดเลย วื้อๆเลยครับลมแห้ง ก็ขอบคุณ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่ให้เกียรติ รับชมของคลิปของบ่าวปืนดำครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับเด้อทักทายกันเข้ามาหลายๆนะครับเด้อ กับบ่าวปืนดำคนเสี่ยงดวง Channel ครับ มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอพักไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้ พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝากบ่าวปืนดำไว้อ้อมอกอ้อมใจของ แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับเนาะ คนเสี่ยงดวง Channel ครับ ชอบก็กดไลค์ครับถูกใจก็กดแชร์อย่าลืมครับ กดรูปกระดิ่งนะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป ทักทายกันนะครับเด้อ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ กับบ่าวปืนดำคนเสี่ยงดวง Channel ครับสวัสดีครับ